สามีของคุณอังคณาท่านทนายสมชายนีรภัยจิตใช่ไหมครับ <laughs> ผมรู้ดีเลยนะครับผมรู้ดีเลยคดีนี้นะครับ คดีนี้ ท่านสมัยนั้นนี่ เดิมเลยนะเฮียเขากล่าวหาผมเลยนะครับว่าอุ้ม สามีคุณ ว่าอุ้มทนายสมชายนะครับ อุ้มทนายสมชาย ผมไม่รู้เรื่องเลยแต่ความซวยเนี่ยมันมาที่ผมนะครับ ไม่อยากจะเล่าย้อนไปนะครับ เรื่องนี้ผม คือรถของทนายสมชายเนี่ย หายไป แล้วไปทิ้งในเขตบกน.2 ทิ้งในเขตบกน.2 ซึ่งพี่แต้มเนี่ยวิชัยสังวภัยเนี่ยเป็นรองผู้บังคับการอยู่ นะครับและเขาก็เช็คโทรศัพท์ผม ว่าผมเนี่ยเข้าไปเบียดโทรศัพท์ไปที่แถว จุดที่เกิดเหตุแถวลาดพร้าว ที่จริงผมไปซื้อสเมิร์ฟตัวดูดน้ำครับแล้วผมก็ติดต่อลูกน้องผม สาเหตุมาจาก วันนั้นผมเพิ่งกลับมาจาก นราธิวาสไปปัตตานีนราธิวาสนะครับไปคุ้มกันท่านพลเอกสรร สรุตานนท์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเวลานั้นนะครับ ลูกน้องผมก็โทรมารายงานนะครับ ว่า ไอ้จอมปลวกใหญ่ๆที่มันขึ้นอยู่ในไร่ผมอะตรงนั้นผมมีพื้นที่ดินอยู่ประมาณ6 ไร่และจอมปลวกแม่งขึ้นเต็มเลยชาวบ้านก็เอาธูปมาจุด เอาผ้าสามสีมาหุ้ม แล้วก็แอบมาขอหวย ที่จอมปลวกนะครับผมรำคาญผมเลยสั่งลูกน้องว่าให้เอาหางรถไถดึงจอมปลวกให้พังให้หมด นะครับ ดึงให้พังให้หมดเลย ลูกน้องก็ทำมันก็เกิดสิ่ง ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ปรากฏว่าไอ้คนขับรถไถผมเนี่ยเครื่องรถไถดับและคนขับชักดิ้นชักงอเลยครับแล้วก็มีลูกน้อง2 คนคอยเก็บซากไม้ที่ดันไปนะครับ3 คนชักดิ้นชักงอเลย ชักดิ้นชักงอเลย จนในจ่าโต้งเนี่ย ไอ้จ่าโต้งก็เลยโทรศัพท์ไปบอกผมนะครับ ไอ้โต้งก็จุดธูปบอก กับจอมปลวก นะครับว่าลูกช้างขอโทษด้วยเจ้านายสั่งให้เอาหางรถไถดึงจอมปลวกพังเลยจอมปลวกใหญ่มากเลยครับสูงใหญ่มาก นะครับ บอกจะตั้งศาลพระภูมิให้ท่านอยู่แทนนะครับ ผมก็ปลูกบ้าน หลังเล็กๆเข้าไว้ผมไปซื้อไม้เก่าเข้ามาเจ้าของโดนยิงตายไปแล้วมันผีดุไม่มีใครเขาเอานะครับผมก็ไปซื้อมา 30,000 บาทหรือมาปลูกกระท่อมผมนะครับ ผมก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นมึงไปเอาศาลพระภูมิไปตั้งเขาไว้ นะครับแล้ว เดี๋ยวผมทำบุญขึ้น บ้านใหม่อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของบ้านคนตายด้วยผมไม่คิดว่าเป็นผีจอมปลวกหรอกครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นผีนั่นฮะ ผีเจ้าของบ้าน มากกว่านะครับที่มันโดนยิงตายนะครับ พอผมกลับมาถึงบน.6 นะครับเอาเครื่องบินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปผมก็ เรียนท่านสันนะครับว่านายผมขออนุญาต2 วันนะครับ แล้วก็บอกลูกน้องสนิทครับพวกมือปราบมือแปรลูกน้องผมนะครับเฮ้ย เดี๋ยวไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่กูหน่อยมันอยู่ในป่าเลยนะครับ ตอนผมไปก็ไปเจอตำรวจทองผาภูมิอยู่ที่สามแยกทองผาภูมิจะขึ้นที่สังขละบุรีผมก็แวะคุยกับลูกน้องนะครับมันก็เลี้ยงลิโพผมก็พูดคุยกันอะไรกันแล้วก็บอกใครว่างก็ไปทำบุญที่บ้านกูเว้ยนิมนต์พระไป9 องค์ วันนั้นคือวันที่ทนายสมชายหาย โอ้โหถ้าผมไม่ได้ไปขึ้น เดินทางไปทองผาภูมิ ไม่ได้ไปยกศาลพระภูมิ ไม่ได้ทำบุญขึ้นบ้าน ไม่มีพระเป็นพยาน9 คนไม่มีตำรวจทองผาภูมิ ผมโดนจับไปแล้วครับท่านพันเอกทวีสอดส่องเป็นคนทำสำนวนคดีนี้นะครับผมก็บอกกับท่านทวีว่าไอ้วีกูไม่เรื่องนะไอ้ห่าทนายสมชายเนี่ยไม่เกี่ยวกับกูนะครับเขาก็ปักหมุดมาที่ผมเลยครับ ครั้งแรกนะครับ รายละเอียดในคดีก็ไม่ขอพูดถึงนะครับมันก็ไปพันกับกลุ่มลูกน้องผมจนผมมาเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนแล้วหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาค 7นะครับ คุณหมอพรทิพย์ยังเอาทหาร ไปค้นที่ศูนย์สืบสวนภาค 7ผมเลย แถมผมเคยเป็นผู้กำกับบ้านโป่งนะครับเอาทหารเรือเอาเครื่องมือพิเศษไปดูถัง ที่สงสัยว่าจะเผาทนายสมชายหรือเปล่านะครับที่บ้านโป่งนะครับเพราะปัก มันฟันธงมาว่าเป็นเรวัตธรรมไง จะไปหาเศษถังเศษอะไรที่บ้านโป่ง นะครับ เอาเครื่องมือพิเศษของทหารเรือไปเลยนะครับ แต่ไม่เจอครับไม่เจออะไรครับเพราะผมไม่ได้ทำนะครับเพราะผมไม่ได้ทำนะครับผมไม่ได้ทำ ท่านพลตำรวจเอกธานีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอให้ผม ช่วยสืบคดี ทนายสมชาย หายตัวไป ท่านพลตำรวจโทฉลองสนใจขอให้ผมช่วยสืบคดีนี้ สมัยนั้นเป็นสมัยท่านนายกทักษิณมั้งครับ ผมบอกว่าผมไม่ทำ ไม่ใช่เหตุเกิดในพื้นที่ผม นะครับ ผมไม่อยากเอาความรู้ความสามารถผมไปทำคดีนี้ ก็เสือกมากล่าวหาผมก่อนครับ หาว่าผมเนี่ย ไปอุ้มทนายสมชาย ผมกับทนายสมชายไม่รู้จักกันเลย นะครับทนายสมชายไปร้องเรียนเรื่องกำนันโต๊ะเดงโดนซ้อม จริงเราจับกำนันโต๊ะเดง กำนันโต๊ะเดงท่านยังมีชีวิตอยู่ณเวลานี้ ก็พูดคุยกับผมแบบเพื่อนกัน แบบคนต่างอุดมการณ์กันกำนันโต๊ะเดงเกิดพ.ศ. 2540 2499ผมบอกโต๊ะเดงมึงเกิดปีเดียวกับกูเลย ถ้ามึงปฏิวัติสำเร็จเนี่ยมึงจะเป็นอะไรวะเขาจะได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกผมก็บอก ผมจะได้มีเพื่อนเป็นผู้บัญชาการทหารบกรัฐปัตตานีบ้างเว้ยก็คุยสนุกสนานอย่างนั้น ขึ้นเครื่องบินมาผมก็เป็นคน ควบคุมกำนันโต๊ะเดงขึ้นเครื่องบิน จาก สนามบินอะไรบ่อทองมั้งผมนั่งคู่กับไอ้โต๊ะเด้งนะฮะ เอามาส่งตัวที่กองปราบที่กรุงเทพครับ ผมไม่ได้ซ้อมเสริมมาเลยโต๊ะเด้งเขายังมีชีวิตอยู่ครับทนายสมชายไปร้องเรียนเรื่องนี้ เลยทำให้ทนายสมชายหายตัว